รถหรูหลักล้านในปัจจุบันหลักหมื่นต้นๆหลักหมื่นกลางๆครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาเริ่มดูกันที่ Mercedes-Benz C200 ครับ W202 นะครับ คันนี้ปี 1996 ครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี เกียร์ออโต้ครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบเบรก ABS Airbag 2 ใบ สีสวยทั้งคัน เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ แอร์เย็น อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ครบ ภายในสวยสะอาด เบาะไม่มีขาด ไม่มีปัญหาความร้อน ตัวจริงสวยสุดๆ ดูจากรูปก็มีร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆครับ สีตัวจริงสวยเหมือนรูปหรือเปล่า ต้องไปดูรถตัวจริงกันนะครับ เอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถ ไปตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือขอวิดีโอคอลเหมือนเดิมครับ เพื่อตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงค่อยไปดูรถนะครับ รถอยู่นนทบุรีครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้น ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Camry ไทยหงส์ครับ รถปี 1995 นะครับ คันนี้เครื่อง 5S 2,200 cc เกียร์ออโต้ เกียร์ดี เปลี่ยนนิ่ง เปลี่ยนครบไม่รอร้อน ใช้ได้ 2 ระบบ LPG และน้ำมันวิ่งนิ่งๆ ก็ลองไปตรวจสอบดูครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่าแก๊สลงเล่มหรือยังนะครับ ติดมานานแค่ไหน ถังเหลืออายุเท่าไหร่ ตรวจสอบให้ครบครับ แอร์หนาวมากปรับระดับได้ครบ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยม 21 เดือน 8 ปี 25 ก็ไม่กี่วันนี้เองครับ ช่วงล่างดีวิ่ง120สบาย ภายในสวยตามสภาพเบาะหนังไม่ขาดไม่โทรมสีสันสวยมีรอยบ้างตามสภาพอายุรถ ภาษีสิงหาปี 68 เอกสารครบพร้อมโอน เจ้าของระบุไว้ว่ามีตำหนิสีสันบ้างตามอายุการใช้งาน อย่างอื่นโดยรวมสภาพพร้อมใช้งานขับทางไกลได้สบาย ดูจากรูปแล้วสีเหมือนจะดูดีมากเลยครับ สงสัยเนียนเพราะ AI เหมือนผมเลย ก็ลองไปตรวจสอบสีดูนะครับ มาดูรถคันจริงและทดลองขับได้ อันนี้ก็ควรจะทำเลยครับ ทดลองขับจะได้รู้ว่าสภาพรถเป็นยังไง แล้วก็เหมาะสมกับเราหรือไม่นะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 39,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ อย่าลืมครับ ไปดูรถโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ Honda Accord ครับโฉมปาวานรถปี 2004 นะครับ คันนี้ เครื่อง 2.4 2,400 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ ใช้ 2 ระบบ เบนซินและแก๊ส LPG ถังโดนัท ก็ลองดูครับว่าใช้ได้ทั้ง 2 ระบบจริงหรือเปล่า แล้วก็แก๊สลงเล่มหรือยังตรวจสอบให้ครบนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี สีไม่น่าเกลียด ก็ดูจากรูปมันดูไม่ออกสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารูปกล้อง AI ทั้งนั้น ก็ลองไปดูตัวจริงกันนะครับ ช่วงล่างดี แอร์หนาวพร้อมใช้ เล่มพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด ขายเงินสดเท่านั้น ดูจากรูปแล้วบอกคนขับก็แตกลายงาเยอะอยู่นะครับ อาจจะต้องปรับปรุงหรือว่าหาผ้าหุ้มเบาะมาหุ้มครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 65,000 บาทครับ รถอยู่คลองขุดสมุทรปราการ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ มาดู Nissan Teana 230 JM รถปี 2005 ครับ ของแต่งท่วมๆ โช้คสตั๊ด BC Sport ปรับนุ่มแข็งได้ ล้อแม็ก RPF1 ขอบ 18 ครับ ท่อคู่ปลาย JS Racing เกจวัดดิฟฟี่ 6 ตัว คันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse กล่องจูนซิ่งครับ เซ็ต 3 ใบกรองอากาศเฮอริเคนกุญแจรีโมทเดิมโรงงานครบ 2 ดอก เครื่องเกียร์อัตราเร่งดีมาก เกียร์เปลี่ยนนุ่ม smooth เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG หัวฉีดมาครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบสมบูรณ์ ก็ลองตรวจสอบดูว่าลงเล่มหรือยังนะครับ บอดี้เดิมบางไม่มีชนหนัก ตำหนิมีบ้างตามการใช้งาน ภายในสวยสะอาด แอร์เย็น ช่วงล่างดีแน่นหนึบขับดีมาก 160 สบาย ไม่ต้องเก็บอะไรแล้ว เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 68 ขอวิดีโอคอลดูรถได้ครับเจ้าของระบุไว้ ขอเลยครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ตรวจสอบเล่มให้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดอยุธยานะครับคันนี้ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ เจ้าของลงรูปและลงข้อมูลไว้เยอะนะครับ พูดจนคอแห้ง น่าจะมีค่าน้ำมั้งครับแบบนี้ ก็อย่าลืมครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ มาดู Mercedes-Benz C180 โฉม W202 ครับ รถปี 1999 เอามาไว้ให้เปรียบเทียบแล้วก็เป็นทางเลือก เปรียบเทียบกับคันแรกเลยนะครับ ที่เป็น C200 ครับ เป็นโฉมเดียวกัน W202 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ครับ เกียร์ออโต้ ระบบปรับไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุด ภายในสะอาด ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น ภาษีปี 68 เล่มเอกสารชุดโอนครบ ขายตัดสด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 69,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ดูจากรูปแล้วเลขไมล์190,000มั้งครับ ก็ลองไปตรวจสอบดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสภาพสอดคล้องไหม สีภายนอกนี่มันดูไม่ค่อยออกครับ ดูจาก รูปแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นนะครับ ดูในที่สว่างสว่างครับ ดูให้ครบถ้วน ดูเล่มด้วยครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ รายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเล่มก็ดูให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดระยองครับ ท่านไหนอยู่แถวนั้นก็ลองสอบถามว่าอยู่อำเภอไหนครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ในคลิปนี้จะมาขอแนะนำเพิ่มเติมครับสำหรับคนที่สนใจในส่วนของ Mercedes-Benz ที่เป็นโฉม W202 กันครับ ในคลิปจะมีให้ดูก็คือ C180 กับ C200 ครับ ก็คือ 1,800 cc กับ 2,000 cc ครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิมนะครับ ทีนี้ว่าขอแนะนำเป็นอย่างนี้ว่าด้วยความที่รถยุโรปเนี่ยน้ำหนักเขาจะค่อนข้างหนักกว่ารถญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้หมายถึงทั้งหมด พอมันน้ำหนักเยอะการใช้เครื่องที่เป็นเครื่องที่เล็กก็คือ 1,800 ซีซีอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เท้าหนักต้องการความเร็วในการออกตัวนะครับ ก็คงจะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานในเมืองขับชิวๆสบายๆครับ อันนั้นคือ C180 ส่วนถ้าหากคนไหนที่ใช้เดินทางไกลบ่อยครั้ง ก็ควรจะใช้เป็น 2,000 ซีซีขึ้นครับ ก็คือ C200 ในคลิปจะมีอยู่ 1 คันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็น C220 ก็คือ 2,200 ซีซีครับ สำหรับ W202 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เก็บข้อมูลนี้เอาไว้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจซื้อรถกันดูนะครับ ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ วันละ 3 คลิปครับ เป็นอย่างน้อย แล้วก็มีทริคเด็ดประจำคลิปครับ ก็จะมีเสริมเพิ่มเติมต่างๆ ให้รับชมรับฟังกันนะครับ